ดีค่ะ JK โนนำเสนอที่ดินแปลงสวยนะคะ แปลงนี้นะคะเรียกกันได้ว่า แปลงสวยวิวดีและที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะทุกท่าน ที่ดินติดแม่น้ำแม่กลองนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ เนื้อที่เกือบ1ไร่เลยนะคะ ใช้คำว่าเกือบนะคะ ไม่ถึงดีค่ะทุกท่าน ราคาเพียง 980,000 บาทค่ะทำร้านกาแฟได้นะคะทำร้านอาหารได้ ปลูกบ้าน ทำเป็นลานกางเต็นท์ หรือว่าจะเปิดเป็นรีสอร์ท หรือจะทำเป็นบ้านริมน้ำ บ้านสวนนะคะ ไว้พักผ่อนก็ได้ค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ และที่สำคัญ ไม่ไกลจากตลาดบ้านโป่งค่ะ ห่างเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ที่เบิกไพรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ แปลงนี้ 980,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดหมายเข้าชมพื้นที่ค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงช่องทางการติดต่อด้วย ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ